เพียงแค่พิมพ์ว่า Progress89 หรือว่าพี่ลิงก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกคำว่าติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านข้างนี้เลย แล้วก็ส่งการแจ้งเตือนทั้งหมด แล้วน้องๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของพี่เกดด้วยนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะ มาอยู่กันในด่าน Escape the Ice Cream Shop Obby นั่นเองนะคะ พี่ลิงอยากจะกินไอศครีมมากเลยนะคะ เกสก็เลยพามาซื้อไอศครีมที่นี่นั่นเองค่ะ ไปดูกันดีกว่านะคะว่าพี่ลิงจะกินรสไหน พี่ลิงบอกเลยว่าอยากกินรสสตรอเบอรี่ แต่ว่ามันเหมือนจะไม่ค่อยมีอ่ะ อันนี้ใช่สตรอเบอรี่หรือเปล่าครับ ใช่เลย เอาไหมล่ะ ทำไมคนดูตาแดงๆจังเลยครับ <laughs> ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก ฉันก็แค่เอานายไปทำไอศครีมเท่านั้นเอง เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยต้องไปลิงไม่กินแล้วพี่ลิงหนีก่อนแล้ว ออกทางนี้ครับ ออกทางนี้ เอากำทำไมผมออกไม่ได้ครับ นายจะโดนเอาไปทำไอศครีมแล้ว โอ๊ยเกณฑ์เร็วเร็วเร็วรีบไปเถอะพี่ลิงว่ามันไม่ค่อยโอเคเลยอะโอ๊ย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 นั่นไงวะว่าแล้ว โอเค ตอนนี้นะคะ เราหนีจาก พ่อครัวมรณะมาได้แล้วนะคะ ยังหนีไม่ได้ต้องออกไปจากที่นี่ดิเกตเราอยู่ในนี้นะมันก็ยังหาเราได้อยู่ เราต้องรีบออกไปหลบหลบในครับสาวน้อย โอเค ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่ที่โอริโอโอเกตกินไหมพี่ลิงอยากกินไม่ใช่เหรอพี่ลิงอยากกินไอศครีมสตรอเบอรี่ไม่ได้อยากกินอะไรอย่างนี้เลย เอาแบบว่าไอศครีมสตรอเบอรี่โอ๊ยนายเป็นไงบ้างนายเมื่อกี้คุ้นๆเหมือนว่า คนนี้เขาเดินนำเรามาหรือเปล่านะ จริงด้วยเนาะน่าจะใช่หรือเปล่า นั่นน่ะดีแข็งไปแล้วเว้ยน่ากลัวแข็งไปเลย อันนี้ก็ไม่ใช่ไอศครีมสตรอเบอรี่อีก นี่ไง ไอ้น้ำสตรอเบอรี่น่าจะอยู่ข้างล่างพี่ลิงลงไปกินไหมล่ะ จะบ้าเหรอ ไปกินที่เอิญที่นี่มันอันตราย โอเคได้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 รีบไปเลยเกตไปไหวแล้วมันน่ากลัวมากๆเลยอะ โอ้โห นี่ไงไอศครีมสตรอเบอรี่อะพี่ลิง กินเลยตายปัดโทแพลิงขอโทษ อยากกินไอศครีมสตรอเบอรี่มากเกินไป เลยตาย เกตระวังนะแพลิงขอโทษเมื่อกี้แพลิงไม่น่าทำเลย อึบอันนี้เป็นคุกกี้ คุกกี้ <laughs> เกตเรียกคุกกี้ตลก ให้อภัยเรียกคุกกี้ถ้าตลกเลย โอเค อืดอ่ะ กระโดด แล้วก็โอเคเรียบร้อยค่ะ
อันนี้ปลั๊กไฟใช่ไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีรูเข้าไปเลยเข้าไปเลยวู้อายตายแล้ว เดี๋ยวนะทำไมหนูมันกลายเป็นสีนี้เพราะว่าถ้ากินหนูเข้าไปถ้ากินชีสเข้าไปจะกลายเป็นสีนี้ค่ะขนเล็บออกไปเลย
โอ้ยตายแล้ว หนูกลายเป็นสีนี้ไปแล้วนะคะ เพราะว่ากินชีสเน่าเข้าไปนั่นเอง แย่แล้ว
ไปเลยเกตอายเขาบอกว่าห้ามโดนห้ามโดนเนี่ยก็โดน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 ตลอดเลยเฮ้ย
อึบ โอ้โห พี่ลิงแกจะรอดไหมเนี่ย
ไม่รอดหรอกแม่แรงบอกว่าไม่รอดหรอก
อุ้ยตาย อันนี้ห้ามโดนขาวๆนะคะ อันนี้น่าจะเป็นรสวานิลา
ใช่แม่แรงกลัวว่ามันจะมีว้ายตะปะตะปะตะแมงมุมยักษ์นี่ว้า ลงมาแล้วโอ้โห กระดูกคน แพ่เล็งคุ้นๆมันเหมือนสปองบ๊อบเลยอะ
เออจริง
คล้ายๆกับสปอนบ๊อบแห้งตาย
โอเค แล้วก็ปีนขึ้นไปด้านบนเลยนะคะ
ปีนขึ้นไปเลยเก้ไอ
โอเค เรียบร้อยนะคะ
เราต้องไปทางประตูตามคนนั้นไปเห็นเขาไปอ่ะอูตายแล้วเกตระวังนั่นไงล่ะ
อืด โอเค
อืดอาจจะเรียบร้อยอายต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 าย
เอาใหม่นะคะ เดินใหม่ โอ้ย เมื่อกี้เนี่ยจะถึงอยู่แล้วนะ อืด อึบ อึด อึด เรียบร้อยค่ะ แล้วก็มา save โอเค save ตรงนี้ยังทันอยู่นะคะ แล้วก็เราจะมาเกิดตรงนี้เลย เรียบร้อย ลิงทำไมต้องตะกะตะกามอยากกินสตรอเบอรี่ขนาดนี้วะ เฮ้ย ไอศครีมสตรอเบอรี่ของพี่ลิงนี่แหละนะคะ ทำพิษให้เราตายหลายรอบมากๆเลย
แพ่เล็งขอโทษ แพ่เล็งขอโทษครับมันมีความยากมากเลยครับไปเลยนายอย่าขวางแดว แพ่เล็งกลัวแล้ว
ไปเลย ไปดิ
อืด เหยียบหัวขอบคุณนายมากเลยให้แพ่เล็งเหยียบหัวไอ้การออกประตูเนี่ยมันช่างน่ากลัว
โอเค เรียบร้อย โอ้โห พี่ลิง สตรอเบอรี่เพียบเลย
ไม่กินแล้วแกต้องกระโดดให้มันดีๆ
โอเค น่าจะห้ามโดนไอศครีมนะคะ แต่ว่าโดนไอ้นี่ได้ โอเค แล้วก็อันนี้คือ อะไรอ่ะ โอเค ไป ค่อยๆไป ไปดิ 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 ทางนี้ ทางนี้ อันนี้ อันนี้ อย่าแอบยิงมา เอ้ย อย่า เอ้ย อย่า เอ้ย อย่า โอ้โห โห ยาก ยาก โอ้ my god โอเค รอให้มันค่อยๆกิ้งไปนะคะ โอ้ย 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 Oh my gosh คนนี้สิว่าเขาสามารถเดินเลาะๆไปได้หรือเปล่า ไป เอาใหม่
เก็ตไปไหมเก็ตระวังมันละลายด้วยนะไปเดๆระวังละลาย
โอเค ระวังละลายนะคะ อึบอึบอึบ โอ้ยไปทางนู้นทางนู้นนู้นนู้นโอเค ตรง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 ไป ตรงไป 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 ตรงไป
เรียบร้อย ผ่านแล้ว
อันนี้ใคร โอ้โห มีคนที่เขาผ่านแล้วนะคะ วิ่งมาหาเราด้วย อันนี้น่าจะเป็นขนมปัง ไส้ครีม
ตายตายตายลืมมองทางต้องไปทางนู้นจะบ้าเหรอเกตเดี๋ยวโดนจับที่ตูดเลย
ทางนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเลาะไปค่ะ โอเค
ค่อยๆไปไปช้าๆไม่ต้องรีบอุ๊ยอันนี้โดนัทมีรูตรงกลางโดนัทมีรูตรงกลางตัมตาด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 าตาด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 าตาวู้โดนัทของพี่ลิงเองครับ
ของพี่ลิงเหรอ
ป่ารีบไปเถอะล้อเล่นรีบไปเถอะเกต
โอเค โอเค
ไอ้จะบอกแล้วว่าให้รีบไปแต่ว่าไปแบบยิบดี
เออ ขอโทษ
ก็ขอโทษอยู่กับขอโทษอ่ะ
เมื่อกี้พี่ลิงก็ขอโทษเกมไม่ใช่เหรอ
เออจริงด้วยงาตลก
ไม่ต้องมาตลกเลย
ขอโทษ
นั่นไง
อุ้ยตายแล้วโอ้ยโดนกินเข้าไปในปากมันอันนี้ลิ้นมันแน่เลยลิ้นตลก
ไปค่ะ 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 ห้ามโดนน้ำแข็งตรงนี้ออกพื้นมันลื่นด้วย Oh my god Oh my god Oh my gosh
จะผ่านแล้วโอ้ยขนมปังว้ายจะบ้าตายมีหนอน
มันน่าจะเป็นไส้เดือนอะไรประมาณพยาธิอะไรอย่างงี้หรือเปล่าพี่ลิง
อ๋อตายแล้วตายแล้วมีพยาธิเยอะตัวอ้วนแต่พยาธิเยอะเอ้ยแปลกๆ
กระดูก มีกระดูกหมาอยู่ในตัวคนด้วยนะ
กระดูกหมา กระดูกหมา
เอ๊ะหรือว่ากระดูกพี่ลิง
จะบ้าหรอกใหญ่เกินไปพี่ลิงตัวแค่นี้อันกระดูกมันจะมาใหญ่อะไรขนาดนั้นวะ
ตรงนี้พื้นลื่นด้วยนะคะ ใครที่มาเนี่ยระวังด้วยนะ ตรงนี้ลื่นมากๆเลย
ระวังนะครับเพราะว่าเกตไม่ค่อยระวังเกตเลยตายไง
แล้วก็อันนี้ปีนขึ้นไปข้างบน น่าจะไปเจอหัวใจอีกแล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ โอเค ไปดูกันดีกว่า
ไม่รู้อุ๊ยตายแล้วอันนี้เราใช้ทริคของเราได้เกตอันนี้ใช้ทริคได้
ใช่เหรอ นั่นไง
ไม่ได้หรอ
ได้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 แต่เมื่อกี้แบบเกดไม่ได้ไปอยู่ริมมานะ ต้องไปค่อนข้างริมริมเลยนะคะ เอ๊ะได้ปะวะ สีเขียวค่ะ โอเค แล้วก็ดู สีดำสิ เฮ้ย
สีดำสีดำสีดำวู้
เอ๊ะ
สีเหลืองเขียวดำเหลืองไว้เจออื้ออีกแล้ว เจออื้อเจออื้ออื้อยะฮ่าฮ่าว่าแล้วด่านพวกนี้นะเกตอ่อนแอเกตไม่ค่อยจะทำได้หรอก
แล้วมันเร็วด้วยนะพี่
เจออื้อเจออื้อแล้วก็เร็วด้วยแกระวังนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ จึบ อึบโอเคเริ่มกะจังหวะได้บ้างแล้วนะคะอึบ หมดยัง
อันสุดท้ายวู้ฮู้ อ้าวเรายังไม่เสร็จโตเอ้ยนึกว่าถึงเส้นชัยแล้วอ่ะ
อันนี้เราน่าจะต้องปีนขึ้นไปนะคะอู้ไอศครีมโคสโตนพี่ลิง
พี่ลิงชอบกินแต่ว่าเราจะไปกินมันยังไงอ่ะมันไกลอ่ะ
ทางนี้ทางนี้นี่นี่นี่ใกล้ละ
ไปกินเลยไปกินเลยไปกินไอศครีมโคสโตนวู้ฮู้ เย้ไอศครีมโคสโตน
เอ๊ะตอนนี้เราถึงเส้นชัยแล้วนะคะ เรา
นี่ไงเราออกมาแล้ววายวายไปเล็กออกมาแล้ววาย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 หนีก่อนแล้วหนีก่อนหนีก่อนแล้ว
โอเคแล้วก็นี่เป็นบ้านต่างๆนะคะร้านก็คือตั้งอยู่ริมถนนทั่วไปเลย แล้วก็อันนี้ก็เป็นแพดต่างๆนั่นเองค่ะเราสามารถเดินไปหาเพื่อนทางนี้ได้อ๋อที่เขาเดินมาหาเราคือเขามาทางนี้นั่นเองนะโอเคเกเข้าใจละเย้
วู้ฮู้วู้ฮู้
โอ้ย โอเคค่ะยังไงวันนี้นะคะเกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้เกไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
เพ่เล็งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าใครที่รักพี่ลิงชอบพี่ลิงอย่าลืมชวนเพื่อนๆมากด subscribe ให้กับพี่ลิงเยอะๆด้วยวันนี้พี่ลิงไปแล้วบ๊ายบายครับ
น้องๆอย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกมแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย